สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดป้าบูหลันได้มีการโพสต์ข้อความและก็ได้โพสต์คลิปลงในกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน วี สอง โดยได้มีการโพสต์คลิปที่ว่า
เอาไว้พวกนี้ เรื่องที่พัทยา รอดูนะคืนนี้ส่งมาให้ด้วยถ้าคืนนี้ไม่หยุดกูจะแฉเรื่องที่พัทยา วันที่ทนายเขาไม่รับทำกูอยู่ที่นั่นใครจำได้กูเอาข้าวไปส่ง กูจะแฉหมดเลยมึงคุยกับใครบ้างมึงคุยอะไรบ้าง ถ้ายังไม่หยุดนะถ้าหยุดกูจะยกเรื่องพัทยาไว้เพราะมันไม่เกี่ยวกับน้อง แต่รับรองมึงเสื่อมเสียเยอะเลยที่มึงคุยอะไรกันนะ ทั้งในห้อง ทั้งตอนยืนดูดบุหรี่ทั้งตอนเดินลงมาที่รถ ไม่เรียกแฉเรียกพูดความจริงและกูพูดอะคนเชื่อเพราะกูพูดจริงมาตลอด ระยะเวลาสองปีกูพูดเหมือนเดิม ชัดไหม วันนี้หน้าไม่น่าทันแล้วเดี๋ยวมันจะมากระทืบแล้ว หยอกหยอกน้องมาเรียก นะ ถ้าไม่หยุดเที่ยงเจอกันพัทยาเนี่ยกูจะคุยให้หมดเลย นะครับกูจำแม่นกูพูดได้เป๊ะเป๊ะทุกคำคุณฟังเอาเองว่ามันจริงไหมนะจริงแน่แน่ คำพูดสำเนียงเป็นแบบพวกนี้เลยครับไม่อัดเสียงครับกูจำแม่น ใช่ไหมฮะ เรื่องพัทยาคือวันที่ทนายเขาไม่รับทำคดีกูจะเล่าให้หมดเลยใครพูดอะไรบ้าง จำเลยที่หนึ่งพูดอะไรบ้างจำเลยที่สองพูดอะไรบ้าง ไอ้อ้วนพูดอะไรบ้างใครโทรมาบ้างกูจะคุยให้หมดเลย ตายดิครับ ยาวนะครับและมีอีกเยอะ และคนที่เขาให้ข้อมูลกูก็โคตรเยอะเลย เพราะเขาโดนกระทำกันมาพี่โห พี่ยาย่านี่ก็โดนนะครับ
ป้าโบหลันยังได้โพสต์ข้อความด้วยว่า เฮียกรูกาบมันจะหยุดไหม แต่เรื่องพัทยาเฮียเปิดมาขนาดนี้เฮียต้องพูดโตมันคือศักดิ์ศรีของทนายตั้ม เฮียน่าจะรู้แก่ใจ ว่าทนายคนนี้ซื่อตรงต่อลูกความแค่ไหน ทำไมเขาถึงถอนตัว เฮียต้องรู้ว่าลับหลังพวกมันทำอะไร พูดอะไร ยังมีคลิปที่พวยด่าทนายตั้ม กับทนายชุดใหม่ทั้งสี่ เอกสารที่ทนายชุดใหม่ใช้ปกป้องพวยเป็นงานของทนายตั้มที่ทำโดยไม่ได้รับค่าจ้าง แต่กลับถูกชัยพลสมพร และพวกยูทูบเบอร์ข้างกายทั้งหลายมีการใส่ร้าย ถ้าเฮียเปิดแบบนี้แล้วไม่พูดว่าพวกมันทำอะไรให้ร้ายอะไรทนายตั้ม เฮียกับตู่จบกัน ตู่จะลืมวันที่เฮียพาลูกสาวไปบุกบ้านหมอป่าแล้วตู่หน้าด้านไปขอเขา ขอให้เห็นแก่ยายหนู ถ้าไม่พูดว่าว่ารู้ตู่จะไม่ร้องขอแต่บอกว่ารู้ว่าใครพูดอะไรแบบนี้ เอ่ยแล้วต้องสุดไม่งั้นก็ไม่ต้องเผาผีกัน เฮียเรียกจำเลยว่าลุงเฮียปกป้องเขา ทนายตั้มเรียกตู่ว่าป้าเขาปกป้องศักดิ์ศรีตู่ ตู่จะลากทุกคนที่มันลบหลู่เกียรติของทนายมาตบกลางสี่แยกไม่ว่าจะต้องแลกกับอะไร หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ถ้าเปิดมาขนาดนี้แล้วปิดดื้อๆไม่พูดต่อนี่แสดงว่าเฮียเปิดเพื่อที่จะให้พวกเขาขอโทษเท่านั้นเอง ขออย่าให้เป็นแบบนั้นนะเฮียเด บอกออกมาให้โลกรู้ ว่าสองสามตัวนั้นมันน่ารังเกียจขนาดไหน บวกหนึ่งค่ะทีมป้าขุดให้ลึกทางให้เตียนเลยค่ะป้า รอฟังเรื่องที่พัทยาค่ะ ฉันเชื่อว่าเฮียเดเป็นคนจริงรักความถูกต้องกราบละค่ะพูดออกมาเถอะค่ะเฮีย ป้าบุหลันได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นด้วยเช่นกันโดยแสดงความคิดเห็นที่ว่า อีฉันพอรู้ว่ามีการพูดถึงทนายอย่างไรบ้างแต่ไม่มีหลักฐานคำยืนยันของเฮียมันกลับไปแก้ไขไม่ได้ แต่สำหรับคนที่รักทนายตั้ม มันคือหยาดทิพย์ชโลมใจ ว่าทนายมีเหตุผลเขาประนามว่าทนายไม่หนักแน่นพวกเขาไม่มองเลยว่าทนายโดนลาเต้โดนมุนี โดนวงแหวนด่าอย่างไรบ้างเขาไม่มองเลยว่าจำเลยทั้งสองวางมือให้ไพ่สถุนด่าทอทนายสนุกปาก ขนาดแม่ของนางแตนเองนางแตนมันก็ยังไม่ปามไพ่ของมันเลย พูดมาขนาดนี้แล้วเปิดเลย คุณเฮียดีจะได้เป็นคนดีในสายตา เอฟ ซี ทนายตั้ม ไหนๆก็มาถึงขนาดนี้แล้วเปิดมันให้สุดๆไปเลยค่ะคนพวกนี้สมควรได้รับการเปิดโปงเงินผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายควรไปตกแก่คนดีที่มีศีลธรรมโนน สรุปจำเลยสองคนห่วงเงินมากกว่ากลัวติดคุกสมแล้วที่ต้องระหีเรลอน ส่วนอีกโพสต์โพสต์หนึ่งนะคะที่ป้าบุหลันได้มีการโพสต์ลงในกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน วี สอง โดยได้มีการหยิบยกเอากุนซือสองผัวเมีย ที่เมื่อปี สองพันยี่สิบ ได้อัปเดตรูปภาพหน้าปกที่มีการทำธุรกิจ โฆษณาธุรกิจในการทำสอนทำรูปเซรามิกโดยบอกว่าเรียนออนไลน์ราคาเต็มก็คือ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท แต่พิเศษสุดก็คือจ่ายเพียงแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ทนแดดทนฝน บอกกระบวนการทำ แหล่งซื้อ ดัดแปลงเครื่อง หาง่าย ยินดีเข้ามาดูที่ร้านหลังลงทะเบียน และก็บอกเบอร์โทร ซึ่งสอนทำรูปเซรามิก อัพจากราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ขอบคุณลูกค้ารอบที่หนึ่งที่สมัครเรียนนะครับ เต็มโควตา และสั่งเครื่องทำกับเรา รุ่นสองเปิดแล้ว ใครสนใจก็สมัครเรียนได้ ราคาคอร์สมีแต่ขึ้นครับ ไม่มีลง จากประเด็นนี้นั้นป้าบุหลันจึงได้โพสต์ข้อความที่ว่า ไปเห็นโพสต์เก่าของกุนซือคนใหม่ของพวย ดู skill การทำโฆษณาธุรกิจของเขาแล้ว อีฉันใจหายวาบวูบใจแทน ไอ้พวย รู้แล้วว่าการตั้งราคาครีมข้างกล่องสูงๆแล้วขายต่ำกว่าราคาข้างกล่อง ตลอดปีตลอดชาติ นั้นมาจากไหน มันเป็นการกระตุ้นให้ลูกค้า รีบตัดสินใจคิดว่าได้ของถูก รีบๆเดี๋ยวชวด ตั้งราคาเต็มแสนห้าเปิดขายรอบแรก ห้าพันเก้า แล้วยกราคาเป็นสองเท่า แล้วกึ่งขู่ว่า ราคาไม่มีลดนะจ๊ะ ขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นตัดสินใจซะ ให้ไวให้ไว อีฉันมองว่าแผนการขายแบบนี้มันตลาดล่างและออกจะมิด เห็นแล้วตังหงิดใจแทนผวยว่า กุนซือนายนี้กับเมีย วางแผนการขายสวนนาคนาดงดอกไว้อย่างไร จะเอาอะไรมาดึงดูดให้กลายเป็นแลนด์มาร์คกันได้ นอกจากใช้ความเป็นจำเลยของผวย แล้วถ้าดูโชคลาภของผวยมาจากความซวยเป็นหลัก ต้องพ่ายแพ้ ต้องตกอับ แล้วจะได้ทรัพย์จากความสงสาร ถ้าดวงมาอีรอบนี้ ลานดงดอกจะดังกลายเป็นแลนด์มาร์คได้ ใครๆก็มาขอพร ให้ผวยรอดพ้นมลทิน ก็ต้องให้ผวยแพ้คดีชั้นต้น ทีนี้แหละ เอฟ ซี จะสงสาร เหมือนตอนโดนเท โดนตบหน้ากลางสี่แยก เหม่งจ๋าย แพ้คดีป่าไม้ต้องย้ายปาริจิต เมื่อไหร่ที่ผวยพาย ความดังและสตางค์จะไหลมาเทมา หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า โหไปเรียนศูนย์ฝึกอาชีพตามวิทยาลัยเทคนิคเอาก็ได้ เรียนฟรีอุปกรณ์พร้อมนี่แสนห้าโอแม่เจ้า ใช่เดี๋ยวนี้ตามโรงพักโรงเรียนหรือบางทีก็เช่าพื้นที่ตามศูนย์การค้าที่คนไม่ค่อยเยอะเปิดสอนฟรีๆสำหรับคนอยากมีอาชีพเสริมติดตัว เจ๊ยังอยากไปลองเรียนบ้างกันเลยบางสายบางอาชีพฟรีทุกอย่างบางอาชีพเสียค่าอุปกรณ์นิดหน่อยเอง แสนห้านี่แรงเวอร์แถมโปรลดลงเป็นสิบเท่าดูก็รู้ว่าเจตนาอัพราคาเกินจริง โป้งหนิ่งยึดถือเรื่องประชาสัมพันธ์บวก connection เท่ากับ money คนหัวหมอแบบนี้แหละที่จำเลยชอบ ป้าบุหลันได้ตอบกับความคิดเห็นนี้ว่า นี่บอกเลยว่าถ้าเห็นอันนี้ก่อนหน้าที่เชียร์ ให้ทำตัวแบบผัวเมียคู่นี้นะคงจะไม่เชียร์คือมันมิดนะ มันไม่ต่างจากพวกชวนเล่นแชร์ลูกโซ่สักเท่าไหร่ ถ้าวังใหม่สำเร็จคนที่ได้รับผลประโยชน์เต็มๆคือผัวเมียคู่นี้เพราะเขามีเงินทุนหนาและมีที่ดินแปลงติดกันเรือล่มในหนอง โคตรเชยล่ะนี่นะคอร์สราคาเป็นหมื่นเกินความจริงมากมาย รอบตัวจำเลยคงปรารถนาให้จำเลยแพ้คดีจะได้รวยกันทั่วหน้าจากความสงสาร หมากเกมนี้คือจำเลย คนบางคนให้พยายามแค่ไหนก็ไม่มีความสำเร็จเพราะคนเราถ้าไม่มีความซื่อสัตย์ความจริงใจแถมงมงายไร้สาระ หากินในทางที่ไม่ชอบเอาเปรียบคนทุกเส้นทางชอบสายเทาๆสุดท้ายก็นะ